สวัสดีครับวันนี้พบกับช่อง DPN 1997 นะครับ วันนี้จะมาแนะนำเกี่ยวกับผู้เล่นใหม่นะครับในเกมนะครับ อันนี้เป็นรหัสที่เล่นมาสักพักแล้วนะครับ สามารถเพิ่มเพื่อนได้นะครับเนี่ย ID แล้วก็ ชื่อตามชื่อนะครับ จะแนะนำสำหรับมือใหม่ว่ามีอะไรบ้างนะครับ ก่อนอื่นเลยถ้าเกิดจะชอบสุ่มนะครับ กิจกรรมล็อกอินนะครับ 7 วันนี้จะได้ประมาณ 30 ใบ แล้วก็ยังได้เป็น การ์ด ตัวละครนะครับ น่าจะเป็นแรง A แล้วก็การ์ดสุ่ม 30 ใบ การ์ดสุ่ม 30 ใบก็มาที่เสบียง แล้วก็ไป ที่หน้าสุ่มกดตรงกลางในเสบียงนะ สุ่มสักทีหนึ่ง ครั้งแรกจะการันตีนะครับ 30 หรือ 25 ครั้งนะครับ อันนี้คือผมสุ่มหลายครั้งแล้วนะครับ มันก็เลย ต้องสุ่มอีก 99 ครั้งถึงจะได้เป็น มีโอกาสได้วาคิลี่ เป็นวาคิลี่แรง S นะครับ เดี๋ยวจะลองสุ่มให้ดูครั้งหนึ่งก่อน อันนี้ผมเก็บเอาไว้นะ ไว้ทำคลิปต่อไปไว้สุ่มเป็นอาวุธ อันนี้ก็คือเกลือ เอาสุ่มอีกครั้งหนึ่ง เกลือได้แรงเฮด อันนี้คือ มนูนะ ได้เป็นสตีมานะ แล้วก็แนะนำต่อไปก็คือเป็น สติ๊กมาแล้วกัน ปุ่มกดเพื่อดูว่า แนะนำสำหรับ คนที่ เล่นไม่เป็นหรืออะไรแบบนี้นะครับ ว่าต้องควรใส่อะไรนะครับ นี่ยังมีให้ อุปกรณ์สุดคุ้ม ก็คือกดรับ ไม่ใช่ได้ฟรีนะ คือ มันแค่บอกว่า ตัวนี้เหมาะสมกับ อาวุธชิ้นไหนนะ แล้วก็มีเป็นกิจกรรมตอบคำถาม แต่ผมตอบไปแล้วนะ นี่จะได้เยอะมาก ได้เป็นในนี้ 40 ชิ้นนะ รีทุกสัปดาห์นะ ข้อสอบรายสัปดาห์นี่ คือตอบได้เรื่อยๆจนกว่าเราจะถูกอะ พอเราถูกเสร็จก็เนี่ยของรางวัลทั้งหมดคือได้ประมาณ ได้หินอุกกาบาต 4,000 หินอุกกาบาตนี่แลกได้หลายอย่างมาก ต้อง สามารถไปดูใน ร้านค้าได้นะ มีร้านค้า แล้วก็ พื้นฐานแล้วก็หินอุกกาบาตนี่ อันนี้เอาไว้ แลกได้หลายอย่างนะครับไอ้นี้ไว้ สำหรับเป็นหน่วยไว้เป็น ทำของนะ อุปกรณ์ อย่างอื่นมีเพียบชิ้นส่วนก็มีเอาไปแลกได้ นี่มันให้แลกตั้ง30ชิ้น ใช้หินนี้500ก้อน หินอุกกาบาต ที่เหลือก็เป็น ภารกิจ คร่าวๆนะ มีเนื้อเรื่อง มีให้เก็บ วัตถุดิบนะครับ วัตถุดิบนี่คือสำคัญมากไว้ อัพอาวุธ อัพของ อัพเลเวลของอาวุธสตรีมาแล้วก็ อื่นๆนะ แล้วก็จะเป็นเหมือน หอนะ เมื่อเริ่ม อะไรก็ไม่รู้นะ ก็แนะนำก็มีเพียงเท่านี้นะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าอย่าลืมติดตามช่อง DPN 1997 ครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ